สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Melon Playground นั่นเองวันนี้ผมจะมาบอกของใหม่หลังจากอัปเดตนะครับ นี่เข้ามาปุ๊บจะเจอด่านนี้เลยเดี๋ยวลองเราเข้าจะเราจะลองเข้าไปดูกันก่อนนะครับว่าแล้วแล้วผมไปเจอมา แต่เสียดายไม่มีเสื้อผ้ามาใหม่
ใช่เซ็ง
ขออย่างแรกคือชิ้นนี้นะครับ นี่ นี่ นี่ครับท่านผู้ชมน้องผมก็ เงียบๆก่อนสิว่าเดี๋ยวรีวิวไม่ได้ นี่ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีนี่ ปืนเขียนเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตมาใหม่เนี่ยดูดูดู จะมีรอยตรงนี้นะครับ
เพื่อฮักซี น้อย
นี่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็แอปเปิ้ล ถังขยะ <laughs> แล้วก็
อืม
ไหนๆแล้วผมจะลองอันนี้หน่อย ย่า เฮ้ย ไม่สนใจใยดีอะไรเลย โอ้โหท่านผู้ชมครับทำไมมันโหดจังเลยเนี่ย ถ้างั้นผมขอ อมตะโอ้แล้วก็เข็มมาใหม่นะครับ นี่เข็มมาใหม่ เข็มเข็มตู้ไปแล้ว อะ มาเลย
ตำบล
ฉันไม่ยอมเย้ ดูสิท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง ผมจะลองปิดดูนะคะท่านผู้ชม ผมคิดได้แล้วว่าถ้าเราปิดลองปิดดูมันจะเป็นยังไงเหรอนี่ นี่ปิดด้วยอุปกรณ์ที่แข็งแรงที่สุด โอเคท่านผู้ชมสามารถหยุดมันได้นะคะเพราะฉะนั้น รีแลก ตามสบาย เลือด โอ้โห เดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้กิ้งไปแล้วกิ้งไปแล้วกิ้งไปแล้วท่านผู้ชมมันกิ้งไปแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม
สุด
ถ้างั้นผมจะลองเอากระจกไปปิดดูแล้วกันนะคะถ้า ถ้า ไม่สิผมจะลองเอา นี่ลองลงมาความแข็งแกร่งของมัน
หนูข้าวไปกินบ้างไหมอ่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบาย